แล้วความเชื่อหลังจากที่เป็นฝันแล้วก็คือ belief ความเชื่อเนี่ย วันนี้ที่พวกเรามานั่งเนี่ยพวกเรารู้ไหมว่าอาจารย์กำลังทำอะไร อาจารย์กำลังเปลี่ยนความเชื่อของพวกเรา เปลี่ยนความเชื่อที่พวกเราคิดว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มันเป็นเรื่องของคนรวย มันเป็นเรื่องของคนมีทุน มันเป็นเรื่องที่ห่างไกลสำหรับพวกเราที่เป็นคนจนๆฐานะไม่ดีจะสามารถสำเร็จได้ อาจารย์พิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันทำได้ คุณไม่ต้องมีร้อยล้านพันล้านแล้วคุณถึงจะทำแล้วอาจารย์ก็บอกพวกเราว่าเฮ้ยมันทำได้แล้วปรากฏว่ามีพวกเราทำได้คนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่านี่คืออาจารย์กำลังเปลี่ยนความเชื่อเมื่อเรามี